สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม อ่ะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุญนกเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้นะครับ จะมาทำ อ่าคลิปเจ้าแสงเดือนนะครับ มีอาจารย์หลายท่านนะครับ อยากชม คลิปเสียงหรือว่าชมลีลาการเล่นของเขานะครับ นี่นะครับ เจ้าแสงเดือนนะครับ เป็นนกต่อทีมงานนะครับ ฝากมาเปิดแบ่งนะครับ ยังมืดอยู่นะครับไฟยัง ไฟยังสว่างอยู่นะครับ ก็เล่นแล้วนะครับ นะครับ ชมลีลาการเล่น ของเจ้าแสงแสงเดือนนะครับ เดินเรื่อยๆนะครับ เจ้าแสงเดือนนะครับ เป็นนกต่อทีมงานนะครับ นกต่ออาจารย์พร พระรามสองนะครับ ฝากมาเปิดแบ่งให้นะครับ นี่นะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็ จะให้อาจารย์ทุกท่านชมลีลาการเล่นเจ้าแสงเดือนกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นนกต่อทีมงานนะครับ เจ้าแสงเดือนนะครับ ฝากมาเปิดแบ่งให้นะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ นกต่อเก่งๆ นกต่อหมานๆเลยนะครับ ตัวนี้ ห้าหกปีแล้วนะครับ อายุกงนะครับ เสดยก็สองร้อยอัพนะครับ นี่นะครับ เสียงขันยูนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นกต่อเก่งๆ นกต่อหมานๆนะครับ ตัวนี้ครับ เล่นกระโจมก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ ต้นไม้สายไฟป่าทึบป่าหนาเล่นได้หมดนะครับ ตัวนี้ครับ สายเมืองนี่โอ้โหยิ่งชอบเลยครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้นะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ นี่ครับ เรียกโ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 ก้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะมืดนิดนึงนะครับ พอดียังเช้าอยู่นะครับ ขาลมครบเครื่องนะครับ ตัวนี้ครับ โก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 ้นี่มีให้ฟังแน่นอนครับ นี่นะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ครับ นี่นะครับนกต่อเก่งๆนกต่อมันหมานนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหาเนาะ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เจ้าแสงเดือนนะครับ จะเลยสองร้อยบวกนะครับ นี่เลยครับเสียงขันโยนของเขานะครับ มีอาจารย์หลายท่านเนาะถาม อยากให้ทำ คลิป ให้เขา ลีลาการเล่นของเขานะครับคลิปเสียงเนาะคลิปเสียงและภาพ การเล่นของเขานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาเข้าพะเนียดนะครับวันนี้ครับ เอาออกมา ตรงข้ามเนาะตรงฝั่ง สนามจักรยานนี่นะครับ ปกติแล้วเขาจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับเจ้าแสงเดือนนะครับ นี่นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิคอใหญ่สายสองด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะลาไปกับเจ้าแสงเดือนนี้นะครับสุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม